Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá, tchá, tchá.
ทุกคนฝันมายังไงเนี่ย
ห่างออกไปเป็น หนึ่งจุดสาม วิครับอันดับสามเปโกอเล็กซ์เร็วที่สุด
โอ๊ย เฮ้ย โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยวันนี้ เฮ้ยอะไรอยู่ในน้ำ อะไรอยู่ในน้ำเสียงน้ำ อะไรอยู่ในน้ำเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงน้ำปะ มันกด